คู่เพื่อนสนิทคิดเกินเลยชลาลัยฟ้าครามนางเอกณิชา ณัฏฐณิชากับหนุ่มมีน พีรวิชญ์จากละครน่านฟ้าชลาลัยสลัดลุคสาวมั่นดีกรีนักเรียนนอกกับบอสตีหล่อมาจับตะหลิวโชว์ฝีมือทำอาหาร แข่งกันคว้าคะแนนจาก 3 กรรมการพี่ไก่พี่ผัดไทยพี่ธงธงงานนี้บอกเลยอร่อยแน่ เพราะได้ 3 กรรมการลุกจากเก้าอี้มาช่วย 2 เชฟทำอาหารแทนซะงั้น เรียกว่าเป็นเทปที่อลหม่านสมชื่อรายการจริงๆ ปรุงเองให้คะแนนเองขนาดนี้จานของมีนหรือจานของณิชาจะขึ้นแท่นเหรียญทอง ห้ามพลาดอลหม่านจานใหม่วันอาทิตย์นี้ 8:15 น.ค่ะ
จานใหม่มือใหม่สุดๆเลยอะ
มือใหม่มากวุ่นวายมากค่ะโชคดีด้วยค่ะที่มีพวกพี่ๆเขา
ครับ ไม่งั้นไม่รอดแล้วครับ
ไม่งั้นตาย skill ในการทำอาหารของหนูรอบนี้ค่อนข้างที่จะดีมากค่ะ เพราะว่ามีพี่ไก่นะคะ มาช่วยเรา
ของผมอะช่วยกันเยอะมากเลยครับผม ทุกคนช่วยกันหมดเลยครับถือว่าเป็นเมนูที่ดีสุดในชีวิตละ
ก็ฝากติดตามน่านฟ้าชลาลัยของพวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีพี่เจมาแล้วก็คนอื่นๆอีกนะคะ เข้มข้นแน่นอนค่ะ
อลหม่านจานใหม่ของพวกเราสองคนด้วยนะครับก็รอดูว่าพวกเราแข่งกันเนี่ยอาหารจะมาเป็นยังไง